พอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณทำไม่ได้นะคุณไม่ใช่ครูคุณไม่มีความรู้ทางการสอนคุณไม่ใช่คุณไม่รู้เรื่องจิตวิทยาของเด็ก
ด้อยโอกาส
คุณจะทำให้เด็กนี่เสียโอกาสคุณจะทำลายเด็กโดยไม่รู้ตัวนะ มีแต่ข้อห้ามสิ่งที่ไม่อยากให้เราทำ แบบโฮมสคูลเนี่ย มันมีกฎหมายออกมารองรับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหม
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
พระราชบัญญัติการศึกษา
พระราชบัญญัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นานมาก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า กฎหมายอนุญาตให้พวกเราจัดการศึกษาให้ลูกเองได้
มันมันจะซ่อนอยู่ในหลืบ
ใช่
ซึ่งต้องอ่านในพารากราฟ
อ่าใช่ ไม่มีใครรู้เลย ทำไมมันจึงมีบัญญัติไว้ที่นั่นเพราะว่าช่วงนั้นมันก็จะมีกลุ่ม เอ็น จี โอ กลุ่มคนที่สนใจการศึกษาหลายๆคนพยายามผลักดัน ให้เกิดกฎหมายนี้ขึ้นมาเพราะเราเห็นว่าการศึกษาที่เป็นแนวเดียวนี่มันคับแคบ มันไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคนที่หลากหลายได้เพราะคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่า ปัญหาก็คือรัฐ รัฐเนี่ย ไม่อยากจะให้มีความการศึกษาที่หลากหลาย เพราะอะไรเพราะว่ารัฐเนี่ย ยังทุจริตยังคอร์รัปชันยังต้องการยึดอำนาจยังต้องการผูกขาดอะไรอยู่ ฉะนั้นการศึกษาที่หลากหลายมันคุมไม่ได้ เขาก็เลยไม่พยายามที่จะ คือขอมาก็เขียนให้แต่ไม่ให้คนรู้ว่ามีสิทธิ์ทำได้ ฉะนั้นรุ่นแรกๆที่เอามาทำโฮมสคูลเนี่ยจึงต้องต่อสู้เยอะมากครับต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองตามกฎหมาย เป็นเวลายาวนานมาก จนทุกวันนี้ หลายคนรุ่นแรกๆก็จบมหาวิทยาลัยแล้ว ทำงานทำการแล้ว รุ่นหลังๆต่อมาก็ยังยุ่งยากและซับซ้อนอยู่ เพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐส่วนมากไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ก็เลยทำให้เกิดปัญหากันมากมายสำหรับพ่อแม่ที่อยากจะทำโฮมสกูลว่าเราจะ ไปขึ้นทะเบียนยังไงจะไปจดยังไงพอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณทำไม่ได้นะคุณไม่ใช่ครูคุณไม่มีความรู้ทางการสอนคุณไม่ใช่คุณไม่รู้เรื่องจิตวิทยาของเด็ก
ด้อยโอกาส
คุณจะทำให้เด็กนี่เสียโอกาสคุณจะทำลายเด็กโดยไม่รู้ตัวนะ มีแต่ข้อห้ามสิ่งที่ไม่อยากให้เราทำ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น จนถึงทุกวันนี้หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นี่คือปัญหาที่ใหญ่มากในปัจจุบัน แต่กฎหมาย เหล่านี้ ก็นำถูกมาเผยแพร่นำถูกมาใช้จริงในชีวิตโดยพ่อแม่ของคนจำนวนมาก จนทุกวันนี้คำว่าโฮมสคูลก็เลยเป็นที่ได้ยินของคนจำนวนมาก อันนี้ไม่ใช่ผลงานของรัฐบาล แต่เป็นผลงานของประชาชนตาดำๆที่รักลูกของตัวเอง อยากให้ลูกเป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นคนที่พึ่งตนเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ พ่อแม่เหล่านี้ก็เลยออกมาลุกขึ้นสู้ จนทุกวันนี้มีหลายพันคน ที่ทำโฮมสคูลในประเทศไทย ซึ่ง ก็ยังไม่ใช่เรื่องยากแต่